ไปรับดาร่าไหม ไปรับดาร่าไหม ไปเปล่า ไปเปล่า โอ้ยบิดขี้เกียจเลยเหรอ ไปเปล่าเร็กซ์ ไปไหมอ๋อไปเหรอ ไปขึ้นรถเปล่า ไปขึ้นรถเปล่า ไปไหมอ๋อไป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 โอเคโอเคโอเค ไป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  ไปขึ้นรถนะ ไปไหม ไปรับดาร่าไหม ไปเปล่า อ๋อไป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 โอเคโอเคโอเค ไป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  พร้อมไปยัง ไปรับดาร่ายัง ลงไปขึ้นรถนะ ลงไปขึ้นรถนะ อ้าวไปลงไปดีๆ ชาลีช้าๆอ่ะมาขึ้นรถ พร้อมยัง ไปขึ้นรถนะ ไปชาลีขึ้นอึ๊บ เออ นั่งเก้าอี้เร็ว นั่งให้เรียบร้อย ปิดประตูแล้วนะ Good boy.